แต่สำหรับในวันนี้จะนำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องสองคน เรื่องราวในอดีต ที่จะสืบเนื่องมาถึงปัจจุบันชาตินี้ เป็นเรื่องราวของกุดุมพีสองคนพี่น้อง นะ เรื่องราวนี้ปรากฏ ในเมืองพาราณสี แต่เป็นยุคสมัยที่ยังไม่มีพระพุทธเจ้าของเราอุบัติเกิดขึ้น มีเรื่องเล่าว่าได้ยินว่าในอดีตกาลกุดุมพีสองคนพี่น้องในเมืองพาราณสี ให้คนทำไร่อ้อยไว้เป็นอันมาก สองคนนี้ก็มีอาชีพ ปลูกอ้อยขายนะปลูกอ้อยแล้วก็นำ อ้อยเนี่ยไปขายยังที่ต่างๆต่อมาวันหนึ่งน้องชายอย่างไร่อ้อยคิดว่าเราจะตัดอ้อยไป ให้พี่ชายลำหนึ่ง เราเอาลำหนึ่งดังนี้แล้ว จึงมัดอ้อยทั้งสองลำตรงจุดที่ตัด เพื่อไม่ให้น้ำอ้อยเนี่ยไหลออกแล้วก็ถือไป ในยุคนั้นสมัยนั้นโยม ท่านบอกว่า ในคราวครั้งนั้นไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องยนต์หีบอ้อย หมายความว่าถ้าตัดอ้อยแล้วเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเอาลำอ้อยในใส่เข้าไปในหีบ น้ำอ้อยก็ไหลออกมาเองเลย เมื่อเขาตัดที่ปลายหรือที่โคนชูลำอ้อยขึ้น น้ำอ้อยก็ไหลออกมาเองทีเดียวเหมือนน้ำไหลออกจากกระบอกกรองน้ำฉะนั้น สมัยนี้เนี่ยมีไหม น้ำอ้อยที่ ตัด ถูกตัดแล้วมันก็มีน้ำไหลออกมาเองก็ไม่มีนะ ต้องเข้าเครื่องหีบ เครื่องมันก็จะหีบ แล้วก็น้ำอ้อยก็จะไหลออกมา แต่ในยุคสมัยที่สองพี่น้องเนี่ยเกิดขึ้นในเมืองพาราณสี ในคราวครั้งนั้นอ้อยไม่ต้องเข้าหีบอ้อย พอตัดปั๊บน้ำอ้อยออกมาเลย นี้ในขณะที่แกกำลังแบกลำอ้อยจากไร่เดินมาเนี่ย พระปัจเจกพุทธเจ้าที่ภูเขาคันธมาศก็ออกจากสมาบัติ ใคร่ครวญว่าวันนี้เราจะทำการอนุเคราะห์ใครดีหนอดังนี้ เห็นเขาเข้าไปในข่ายคือญาณของตนและทราบว่า เขาทำการสงเคราะห์ได้ จึงถือบาตรและจีวร แล้วก็เหาะมาด้วยฤทธิ์ ยืนอยู่ข้างหน้าเขา พระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยออกจากสมาบัติ หวังอนุเคราะห์กุดุมพีท่านนี้ก็เลยเหาะมา ยืนอยู่ตรงหน้า พอเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเท่านั้นเขาก็มีจิตเลื่อมใสจึงลาดผ้าห่มบนเนินดินที่สูง แล้วนิมนต์ให้พระปัจเจกพุทธเจ้านั่ง ด้วยคำว่านิมนต์นั่งที่นี่ขอรับ แล้วกล่าวว่าขอท่านจงน้อมบาตรมาเถิด แล้วแก้ที่ผูกลำอ้อยชูไว้เหนือบาตร น้ำอ้อยก็ไหลลงเต็มบาตรแสดงว่า อ้อยลำนั้นมีน้ำเยอะ ไหลลงมาเต็มบาตรเลย เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าดื่มน้ำอ้อยนั้นแล้วเขาก็คิดว่าดีจริง พระผู้เป็นเจ้าของเราฉันน้ำอ้อย ถ้าพี่ชายของเราจะให้ชดใช้ค่าน้ำอ้อย เราก็จะชดใช้ เราจะขอแบ่งส่วนบุญ ถ้าจะขอแบ่งส่วนบุญเราก็จะให้ส่วนบุญดังนี้แล้วจึงกล่าวว่า นิมนต์ท่านน้อมบาตรเข้ามาอีกเถิดขอรับ แล้วแก้อ้อยลำที่สองออกถวายน้ำอ้อยอีก คือผู้เป็นน้องชายเนี่ยแกตัดอ้อยมาสองลำ ลำหนึ่งมาเพื่อตนเองลำหนึ่งมาเพื่อพี่ชาย เมื่อถวายน้ำอ้อยที่เป็นส่วนของตนไปแล้วเนี่ยก็ประสงค์ที่จะนำถวายน้ำอ้อย ส่วนของพี่ชาย เนี่ยแกก็ คิดว่าถ้าอ้อยเนี่ย พี่ชาย ของตนเอง เรียก นะ ถ้าชดใช้ถ้าหากว่าแกเอาอ้อยของพี่ชายไปทำบุญ เกิดพี่ชายว่าเฮ้ย เอ็งเอาอ้อยของเราไปทำบุญ ให้เงินมาจำนวนเท่านั้นเท่านี้แกก็จะให้เงินชดเชยไปชดใช้ไป แต่ถ้าหากว่าพี่ชายขอส่วนบุญแกก็จะให้ส่วนบุญเมื่อแกคิดอย่างนี้แกก็เลยได้ ถวายลำอ้อยในส่วนของพี่ชาย ในว่าเขาไม่ได้มีความคิดที่จะเอาเปรียบพี่ชายแม้แต่นิดเดียวว่า พี่ชายก็ไปตัดอ้อยลำอื่นจากไร่อ้อยมากินเองสิ ถ้าเกิดพี่ชายถามว่า ทำไมไม่ตัดอ้อยมาฝากกันบ้าง แกก็ จะไม่บอกว่า พี่ชายก็เดินไปที่ไร่อ้อยไปตัดมากินเองสิ แกก็ไม่ได้คิดจะพูดอย่างนี้ นี้ส่วนพระปัจเจกพุทธเจ้าใคร่จะแบ่งน้ำอ้อยให้พระปัจเจกพุทธเจ้ารูปอื่นด้วย เพราะท่านฉันน้ำอ้อยลำแรกไปแล้ว พอรับแล้วจึงนั่งอยู่ รับน้ำอ้อยแล้วก็นั่งอยู่ไม่ฉันต่อนะ เขาทราบอาการของท่านแล้วจึงไหว้ด้วยเบญจประดิษฐ์ตั้งความปรารถนาว่า ท่านขอรับ ด้วยผลแห่งการถวายรถอันเลิศนี้ กระผมพึงได้เสวยสมบัติในเทวโลกและมนุษยโลก ในที่สุดพึงได้บรรลุธรรมที่ท่านบรรลุแล้วนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นความปรารถนาของน้องชาย ปรารถนาอะไร ปรารถนามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติ แล้ว ทานที่เกิดจากการถวายอ้อยนี่จะสามารถให้ได้ไหม โยมแม่ประนอม คิดว่าจะให้ได้ไหม ในเรื่องนี้โยม อ้อยลำนี้เนี่ยเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านผู้นี้ได้มนุษย์สมบัติ ได้สวรรค์สมบัติและเป็นปัจจัยแก่การบรรลุธรรมได้มาซึ่งนิพพานสมบัติด้วย ฉะนั้นอ้อยลำหนึ่งแม้จะมีราคาไม่เท่าไหร่มีราคาไม่มากเมื่อเทียบ สิ่งที่มีค่ามากกว่าน้ำอ้อย แต่ถึงกระนั้น อ้อยลำนี้ก็ยังเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้มาซึ่งมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ ว่าอ้อยลำนี้ ถ้าตีเป็นราคามันจะมีราคาสักเท่าไหร่ อ้อยลำหนึ่งปัจจุบันอ้อยหนึ่งลำเนี่ยมันมีราคาเท่าไหร่ กี่บาท30 บาทอ้อยลำยาวๆนี่นะประมาณ30 บาท ถวายอ้อยที่มีราคาประมาณ30 บาทนะ แต่ว่าได้มาซึ่งสวรรค์สมบัติ ได้มาซึ่งมนุษย์สมบัติ และเป็นปัจจัยแก่การได้มาซึ่ง นิพพานสมบัติ ฉะนั้นชาวพุทธเวลาที่ไปทำบุญในที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าเกิดได้ยินได้ฟัง พระภิกษุ หรือผู้ที่บอกบุญ มาบอกว่า นี้ถ้าท่านต้องการเกิดในสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้ต้องจ่ายมานะต้องทำบุญให้ได้ 10,000 บาท 20,000 บาท 30,000 บาทเนี่ย ให้รู้เลยว่าเนี่ย การพูดแบบนั้นเป็นคำพูดที่ไม่ถูกต้อง นะ การถวายทานแต่ละครั้งแต่ละครั้ง เจตนาที่มีการเสียสละบริจาคไป ปัจจัยไทยธรรมที่บริจาคไปและมีปฏิคาหกผู้มีศีลเป็นผู้รับ ผลของทานเนี่ย ที่ชื่อว่าเล็กน้อยไม่มี แม้ว่าของ ไม่มีราคามากนะแต่ว่าถึงองค์ประกอบผู้ให้ ไทยธรรมมาด้วย ความบริสุทธิ์ ได้มาโดยสุจริต ผู้รับก็เป็นผู้มีศีล และเจตนาของตนเองก็ไม่กุศลแวดล้อม ในคราวที่ให้ทานแต่ละครั้ง ผลทานนั้นก็มีผลมาก ฉะนั้นอ้อยนี้ก็ชื่อว่าพาสุพาบุก ไปเกิดในมนุษย์บ้างไปเกิดในโลกบ้าง เป็นปัจจัยแก่ความพ้นจากทุกข์บ้าง ดังนั้นก็ชื่อว่า นำอ้อยได้พาบุคคลเหล่านี้นะไปยังสถานที่ต่างๆด้วยอำนาจของบุญ ที่ตนเองทำฝ่ายพระปัจเจกพุทธเจ้าว่าขอจงสำเร็จอย่างนั้น ถามว่า ถ้าหากว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าไม่กล่าวคำนี้โยม ผลทานนั้นจะสำเร็จอย่างนั้นไหม ถ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าไม่กล่าวว่าขอจงสำเร็จอย่างนั้น ถ้าไม่พูดคำนี้ ผลทานนั้นจะสำเร็จ จะสำเร็จไหม สำเร็จนะ ไม่ได้อยู่ที่ว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าจะพูดหรือไม่พูด เพราะองค์ประกอบของการถวายทานเนี่ยตัวจาคะเจตนา ของผู้ให้เนี่ยมีอยู่ ไทยธรรมก็มีอยู่ปฏิคาหกผู้รับก็มีอยู่ ฉะนั้นเมื่อครบองค์ประกอบ ของการให้ทาน บุคคลใดบุคคลหนึ่งผู้เป็นปฏิคาหก จะกล่าวว่าจงสำเร็จอย่างนั้นหรือไม่กล่าว ผลทานนั้นมันก็เผด็จผลของมันเอง แล้วพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ได้ทำอนุโมทนาแก่เขา นะ ว่าขอให้สิ่งที่ท่านมุ่งหวังปรารถนาจงสำเร็จดังนี้เป็นต้น แล้วท่านก็อธิษฐานให้เขามองเห็นตลอด นะแล้วเหาะไปภูเขาคันธมาศทางอากาศ ได้ถวายน้ำอ้อยแก่ปัจเจกพุทธเจ้า5น้ำอ้อยที่ถวายแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า500รูปเนี่ยเป็นน้ำอ้อยของใคร น้ำอ้อย ที่ถวายที่หลัง เป็นน้ำอ้อยของพี่ชาย เป็นน้ำอ้อยของพี่ชาย พระปัจเจกพุทธเจ้าเหาะไปในอากาศ แกก็มองตามไปนะแล้วก็เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้ารูปนั้นได้ถวายอ้อยแก่พระปัจเจกพุทธเจ้ารูปอื่นนะอีก500รูปด้วยกัน เขาเห็นปาฏิหาริย์นั้นแล้วก็กลับไปหาพี่ชาย เมื่อพี่ชายถามว่าไปไหนมา ก็เลยบอกว่าไปดูไร่อ้อย เมื่อพี่ชายพูดว่าเจ้าไปไร่ ป่วยการเปล่า น่าจะนำอ้อยมาด้วยสักลำสองลำไม่ใช่หรือ เนี่ย แกนี่ไปไร่อ้อยเนี่ยไป เสียเที่ยวเปล่าๆ แกน่าจะตัดอ้อยมา สักลำสองลำทำไมถึงไม่ทำแบบนั้น เขาก็ตอบว่าใช่พี่ฉันนำอ้อยมาสองลำ แต่ฉันเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งจึงถวายน้ำอ้อยจากลำอ้อยของฉัน แล้วถวายแม้จากของพี่ด้วยคิดว่าจงใช้ค่าอ้อยคืนนะจะใช้ค่าอ้อยคืน หรือไม่ก็จะให้ส่วนบุญนะแกก็บอกเล่าให้พี่ชาย ฟังว่า ตนเองไปไร่อ้อยมาตัดอ้อยมาสองลำ ลำหนึ่ง ตนเองที่เป็นของตนก็ถวายแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า และลำอ้อยในส่วนของพี่เนี่ยก็ได้ถวายแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าเหมือนกัน และก็ถามพี่ชายว่า พี่จะเอาค่าอ้อยหรือจะเอาส่วนบุญ จะเอาเงินค่าอ้อยไหมที่เป็นส่วนของพี่หรือจะเอาส่วนบุญ พี่ชายก็เลยถามว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านทำอย่างไรบ้าง น้องชายก็เลยกล่าวว่าท่านฉันน้ำจากลำอ้อยของฉันแล้วก็นำน้ำอ้อย จากลำของพี่เหาะไปภูเขาคันธมาศ แล้วได้ให้แก่เจกพุทธเจ้า รูป ในขณะที่น้องชายเล่าให้ฟังนั่นเอง พี่ชายก็เกิดปีติท่วมท้นทั่วร่างมันก็ดีใจฟังแล้วเกิดความอิ่มเอิบใจนะว่า ลำอ้อยที่เป็นส่วนของตนเนี่ย ได้ น้องชายได้ถวายแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระปัจเจกพุทธเจ้าได้เหาะไป นำน้ำอ้อยนั้นไปแบ่งให้กับพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย เมื่อได้ฟังดังนั้นแล้วจึงได้ตั้งความปรารถนาว่า ขอเราพึงได้บรรลุธรรมที่พระปัจเจกพุทธเจ้านั้นเห็นแล้วนั้นเถิด สรุปความว่าน้องชายปรารถนาสมบัติ3อย่าง ส่วนพี่ชายปรารถนาพระอรหันต์ นี้ก็เป็นบุรพกรรมของชนสอง นั้นการทำบุญแต่ละครั้งแต่ละครั้งเราสามารถกำหนดเป้าหมายของชีวิตของเราได้ บุญสามารถที่จะ ผลิตวิบากที่น่าปรารถนาน่าชอบใจให้แก่บุคคลผู้กระทำได้ นั้นใน นี้ก็จะเห็นว่า ทั้งสองคนตั้งความปรารถนาที่ต่างกัน ผู้น้อง ทำบุญและตั้งความปรารถนา ให้ได้สมบัติ3ประการกล่าวคือมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติ ส่วนผู้พี่ทำบุญแล้วก็ตั้งความปรารถนา ให้ได้มาซึ่งนิพพานสมบัติแต่อย่างเดียว และทั้งสองท่านนี้ก็เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ จนกระทั่ง ในยุคสมัยที่พระเจ้าของเราอุบัติเกิดขึ้น นะคนผู้น้องก็มาเกิดเป็นเศรษฐี ส่วนผู้พี่นะในยุคสมัยของพระเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ก็ได้ บวชในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เจริญสมณธรรมแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ปรินิพพานไปในที่สุด นี่ก็นำเรื่องราว การถวายน้ำอ้อย มากล่าวให้เราท่านทั้งหลายได้ฟัง เพื่อที่จะให้เห็นถึงการทำบุญ แม้ว่าไทยธรรม จะมีจำนวนเล็กน้อย แต่ก็สามารถ เป็นปัจจัยในการที่จะถวายทาน อันจะยังผลวิบากที่น่าปรารถนาน่าชอบใจให้เกิดขึ้นแก่ผู้กระทำบุญในครั้งนั้น นั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้ขนขวายเจริญกุศลคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตในใจด้วยการให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดี หรือเจริญภาวนาตามการอันควรก็ดี ก็ขอให้บุญกุศลส่วนนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ญาติโยมทั้งหลาย มีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิต จนจะถึงความพ้นทุกข์ นิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ